ส้นตีนอีสัตว์อีเหี้ยมึงตายไปซะมึง มึงเป็นควยอะไรนักวะเป็นเหี้ยอะไรนักวะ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  ส้นตีนอีสัตว์อีเหี้ยมึงตายไปซะมึง กูถามให้จบนะกูถามพวกกูไปอะไรกับมึง กูถามว่ากูไปอะไรกับมึง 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 ตอบสิ กูถามว่ากูไปอะไรกับมึง เราต้องมาร้องไห้อ่ะมันใช่เรื่องไหมอ่ะ ต้องให้ร้องไห้อย่างเดียวเลยน่ะ กูถามว่ากูไปอะไรกับมึงฮะ ทำไมมึงทำอย่างนี้อ่ะ ทำทำไมอ่ะมันใช่เรื่องไหม เล่นแค่นี้น้อยห่างอ่ะอ่านคิดอ่านไปยี่สิบนาทีเลยเหรอ จริงๆห้านาทีก็ผ่านแล้วเว้ยทำไมได้น้อยขนาดแล้วน่ะ มึงเป็นควยอะไรนักวะเป็นเหี้ยอะไรนักวะมึงเป็นควยอะไรนักวะเป็นเหี้ยอะไรนักวะไอสัตว์นี่ควย ส้นตีนอีสัตว์อีเหี้ยมึงตายไปซะมึง มึงจะตีกูทำไมฮะมึงตีกูทำไม ฮะ ใครบอกให้มึงตีกูฮะ มึงจะตีกูทำไม มึงตีกูทำไม ฮะ มึงจะตีกูทำไม เดี๋ยวเหอะ มึงนี่ มึงทำอะไรกูไว้ฮะมึงทำอะไรกูไว้ ฮะ เปิดประตูมิวเซียมโอเค มึงจะมองกูทำไมฮะมึงมองกูทำไมฮะ มึงจะมองกูทำไม ไปสิทำไมมึงไม่ไป เนี่ยนักบินอวกาศเนี่ยเนี่ยแล้วมึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไร ฮะ มึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร ฮะ มึงเป็นอะไรวะ ส้นตีนอีสัตว์อีเหี้ยมึงตายไปซะมึง น่าจะโดนระเบิดมั้งในกระเด็นไปทางนี้ ไปสิทำไมมึงไม่ไปวะโอ้ยอีกแล้วนะ ไปสิ ทำไมทำไมมึงไม่ไป มึงจะหยุดทำไมนักวะอะไรก็หยุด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 เนี่ยเนี่ยนะฮะหลายรอบแล้ว น้อยกว่า หกสิบ frame rate มั้ง แต่ในคอมอะมากกว่า หกสิบ frame rate เป็น ร้อยยี่สิบ โอ้ยมึงถ่ายของมึงเนี่ยฮะ หลายรอบแล้ว บอกอย่าหันอย่าหันมึงจะหันอีก กูอาจจะเล็กลงอ่ะ จะผ่ายพอไปกูต้องได้ไป ไปทางนี้ทางนี้ เอาไปสิ ตายลงไป เอา ก็ต้องไปเก็บใหม่นั่นแหละ เป็นอะไรมากปะ มึงนี่ โอ้ย อีกนานไหม อีกนานไหม จะมาโดนซ้ำอีก โอ้ย โดนซ้ำอีกนั่นแหละ เป็นอะไรมากปะ ก็มันขึ้นไม่ได้อะ โอ้ย โอกาบาตออกไปดี แล้วมึง เออ ออกไป ออกไป ส้มตีนอีสัตว์อีเหี้ย มึงตายไปซะมึง